ทำไมเลือดพี่กูเหลือน้อยจังอ่ะไม่มีเลือดให้พี่ใช้เลยเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ซื้อมาอันเดียว
ใครดูดเลือดกูวะ
ซื้อแล้วก็
เฮ้ยแยกกันไหมมี3ทางเนี่ย
ไปดิรอเฮียอะไร
เป็นความคิดที่ดีเหรอ
อะไรใครของพัง
มึงกดแท็บ กดแท็บดูหน่อย
เออทำไม
มันจะมีจุด
ข้างหน้าข้างหน้า
ก็คือมีของ
ข้างหน้าเป็นอะไรเอ่ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวเฮียอะไรตัวเฮียอะไรวะเพื่อน เพื่อนบอกกูก่อน
อะไร
บอกกูก่อนเพื่อนตัวอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วกูวางรถเข็นไว้ในนู้น
เฮ้ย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 พัดลมปาดหัวกูอีก
พี่แจ๊ค
อ้าวอ้าวผมเองผมเอง
แม่งเอ้ยอะไรของกู
<laughs> เหนื่อยจังสปินหมด
เออ
เป็นพี่แจ๊ค
อย่าซนนะอย่าซนนะทีหลังอย่าซนอีกนะ
ชั้นสองด้วยว่ะ
ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง
ทำไมอ่ะทำไมไม่สู้มันไหนแจ็ค
พี่วิ่งทำไม
เฮ้ยตัวเฮียอะไรอ่ะมีขาด้วย
อะไรลิโซน่าไหม
แกล้งตายทำไงวะ แกล้งตายทำไงวะ
แล้วทำไมมัน
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมีตัวนึงมันมีตัวนึง
แกล้งตายทำไม
ขนของครับ
แกล้งตายต้องทำไงนะ
กดตัว Q เพื่อน
เหรอ กดตัว Q
มึงกดตัว Q
กดตัว Q มึงก็ดูดเลือดกูดิ
มันไม่ดูด
ดูเลือดพี่
อ้าวแล้วเพื่อนมันจะทำอะไรเรา
นี่ไงจับเหวี่ยงนี่ไงจับขว้างทิ้งเลยเนี่ย
อ๋อ
เหวี่ยงได้วางทิ้งได้
ไปดิ
ไอ้เปียโนมันอยู่คนเดียวมันไปไหนแล้วไม่รู้
ไปหาของดิ
กูก็หาอยู่เมื่อกี้
ทางตรงไม่ค่อยดีใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนจะมีปีศาจ ก็ไม่รู้ปีศาจทำเหี้ยอะไร ดูว่า
แบบจุดแดงๆอ่ะมันแจงดุดๆหรือเปล่า
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
จุดแดงๆมันไว้ใจได้กา
มันต้องดูจุด
มันอยู่ตรงไหน
กูขึ้นมาทำอะไรวะ
เฮ้ยมีของข้างบนนี่
อ๋อ
เฮ้ยดูหนูดูดิดูพี่ดิเมื่อกี้หนูทำแบบเนี้ย แล้วคอมันหักไปแบบ
ใครอ่ะ อันนี้ใคร
เนี่ยเดี๋ยวจะ drop ลงมาแล้วกด
เดี๋ยวกูรับ
เฮ้ยตัวเฮียอะไรไม่รู้เพื่อน
1 2 3
มีมอนเพื่อน เพื่อนเมื่อกี้มอนมันเหวี่ยงกูอะทำอะไรวะ
ใช่เหรอ
เออ
ใช่มันเป็นเอเลี่ยน
ใครดึงใครยืนแย่งกับกูอยู่กูถอยเลย ใครยืนแย่งกับกูอยู่วะ
ทีมงาน
มีอีกชิ้นมีอีกชิ้น
ทีมงานช่วยกันยกหน่อยขอคนเยอะ
มีอีกชิ้น
ไหนมา
ๆตู้ใหญ่
มา
เงยหน้าเงยหน้าหนึ่งสองสาม เยี่ยม
ให้เรามายกตู้ใหญ่ดีกว่ามานี่มานี่ พาผมพามายกตู้ใหญ่ตามมาตามมาขอสี่แรงขอสี่แรงสี่แรง นี่ตู้ใหญ่ข้างหน้านี่
เหี้ยตู้เบลเลอร์เลยเหี้ย
เสียงตัวอะไรร้อง
เสียงอะไรวะ
เออ
ยกช่วยกันยกช่วยกันยก
เสียง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ไป
ไปโอ้สบาย
ตู้เหี้ยอะไรเนี่ยเป็นหมื่นเลย เฮ้ยเฮ้ยใครยิงเลเซอร์วะ
เฮ้ยอย่าชนอย่าชน
เอา
เก็บขอบเก็บขอบ
ไปดิไปดิ
ข้างหลังมาข้างหลังมา ทุกคนรีบไป
ไปไปหมุนหมุนหมุน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ลากกูลาก
กูดึงอยู่
ดึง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 
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไถ
กูไม่ดึงแล้ว
ปิดตู้ให้นะจ๊ะ
มันเฝ้ารถเข็นอยู่
เอ้ยเอากูเป็นไร
ใครหิววะ
กูส่งเลือดให้กูส่งเลือดให้เพื่อน
เมื่อเรามึงส่งเลือดด้วยเหรอ
จุดประสงค์เกมนี้คือทำอะไร ส่ง
อ๋อนี่ไงกูส่งเลือดให้มึงได้ด้วย
ต้องเอาของมาขายครับ เกมนี้
เลือดมึงเท่าไหร่เลือดมึงเท่าไหร่
เลือดกู46ละ56ละ
โอเค
66ละ
มี60
เสียงกล้องนะ วิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยได้วิ่งวิ่งใกล้กูละวิ่งวิ่งเนี่ย เอาของไปก่อนเว้ย
มีข้างมีข้าง
เฮ้ยมีใครไม่รู้
พี่มันได้ของได้ของ
เออบานเลยไปไป
สองหัว
ดึงดึงดึง
สองหัวสอง
ไม่ไหวละ
เอาเฮียของตกได้ไงเอา อุตส่าห์ลากอย่างบรรจง ร้อยเป็นมาลัย ทำไม
ทางนี้กู มึงลากไปไหน
ลากกลับบ้าน
มี damage ไม่ใช่เหรอ
ไปเอ้ย
โอ้ย
พี่ขอโทษ ลุกขึ้น
มันเป็นหนูอ่ะ
กูให้ทั้งคันเลยเหรออย่างเงี้ย
เกินเลย
ใช่พี่จอดเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอากู
ลองเอาหัวใส่อ่ะเอา
ใครโขกกูว่ากูจะนอนแล้วนะ
หัวใส่ในยานในยาน
ไม่
ในยานในยาน
มันได้เริ่มขึ้นแล้วแจ็ค
ตอนนั้นเราใส่ในอันนี้มันพื้นอะ
เหลืออีกเวฟหนึ่งนะเหลืออีกเวฟหนึ่งนะ
เอ้านี่หวยพุทธดิ
แล้วหัวเขาไม่ฟื้นได้ไงอ่ะ
ไม่มันต้องจบ wave นี้พี่มันต้องจบ wave
ออกมาหัวเนี้ยทำไมหัวนี้ไม่ออกมาวะ
อันนี้ไม่ใช่หัวอันนี้คน
อ้าว
อ๋อ ไป
มาเดี๋ยวกูพาไปจูง
ไม่ต้องเดินเองหนูเมื่อยเดี๋ยวพี่เดินเดี๋ยวพี่พาไป
ไม่เวลาพี่เจอผีอะพี่เหวี่ยงไปหาไป แถวเรา
เออที่กูทำ
ตัวกัน
ไปไปไป
ไป
ป้าป้า
ได้เลยเอ้าออกมาชนของแตก
เนี่ยมีมอนชัวร์นั่นแหละ คือปีศาจแม่งคงบอกกูกำลังนอนเสียงเฮียอะไรวะ
เออ เสียงวีวีวีนะ
เออเสียงวีเนี่ยแหละ
วี
เฮ้ยเสียงอะไรวะ วีเสียงคนกลน่ะ นั่นแหละคนนั้นแหละ ใครแม่งเอาประตูมาขวางตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยประตูหลุดได้ไงวะ
โอ๊ยโอ๊ย
อยู่เวนเดย์เซอร์เดย์ไฟเดย์เซอร์เดย์
ตัน
เฮ้ยได้ยินเสียง
บ้านเธอมีอีกไหม
ได้ยินเสียงคนหายใจ
บ้านเธอมีอีกไหม
ประตู
ไข่
ควายติดประตูไอ้ควายมันติดประตูเอ้ามีคนเดินเตะ
กูปิดแล้ว
คนคาเตะแต่กูอีก
อาริโซนาแคท
เดี๋ยวเหลือเราแค่สามคนเดียว
We are electric อ้าวเฮียแล้วกูกด We are electric We are electric
เฮ้ยมี
We are electric
มีคนเรื่อย
ใช่
We are electric
ยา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 
ๆ
อูอีอีอาอูอีอา
We are electric
ไปวิ่ง
ไปกับยานกับยานกับยาน
คือจุดส่งของมันอยู่ไม่เท่ากันเหรอ
มันมีสอง wave พี่ wave หนึ่งกับ wave สอง
ไหนอ่ะ
ถ้ากลับไม่ถูกเราตายไหม
ตาย
อ้าวทำไมอะ
มันหมดเวลาหมดเวลา
ไม่แล้วข้างหลังกูแม่งเป็นอะไรวะ
จอยไม่จอยด่าพ่อไอ้แจ็คไปแล้ว
ใครก็ได้หยุดเขาทีกูไม่ไหวแล้ว
เข้ายานเข้ายานมันครบแล้วครบแล้ว
กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
เอาข้าวสารเสกมาไอ้สัตว์
ออกมีคนตายเหี้ยมีคนตายเมื่อกี้ ทีวันเกอร์
ใครตาย เอา
อยู่ข้างหลังเราเลยเมื่อกี้
เขาโดนแหละ
โดนผีตัวตลกพี่
ผีตัวตลก
ขี่ตลกขนาดนั้นเลยวะ
ใช่
ใช่พี่
มาเก้า
จัดอะ
อยากดูหีเลยทีนี้ถ้าตลกขนาด
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันชวนได้ป่าวะไอ้ฟินมาแล้ว
ชวนดิ
เฮ้ยเจอเครื่องสแกนผี
สแกนอะไรนะ
แกนผีเหรอ
เอ้ยอ้าว เดี๋ยวกูได้ตายอีก
ยินดีด้วยคุณมีหี
ไปเอาเนี่ยแหละ
สีไม้
ครับหนึ่ง
กดเข้ารวมได้ไหม
ผมขอเลือด50นะครับเพื่อน
เอาเลยครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง มือนี้ผมเลี้ยงเอง
กูเป็น host ถ้ากูกดเมนูมันจะออกหมดเลยป่าวะ
ออกหมดเลย
โอเค เดี๋ยวยังไงมันก็ มัน continue ต่อได้ มัน continue ต่อได้
อ๋อ save ไว้ไง save ไว้
ใช่
ทำไมไม่เห็นมีซื้อจริงกระป๋องเลย
ใช่ เธอก็กินในนี่สิ อร่อยกว่าเยอะ ไม่ใช่เออ เชิญกูยังวะ
ไอพี่แจ็ค
แค่จะโกรธมันไม่ใช่ไอพี่นะพี่มันไอเฮียแล้วอะ ไอสองหนุ่มไอสองหนุ่มนั่นน่ะ
มึงดูตอนกูพูดตัวละครกูไม่ถ้าจะง้าง180แล้วอะ
นี่แบบกู
มันเหมือนไอ้ตัวที่ไอ้ที่มันแดกไอ้เบนเบสอะพี่เกมอะไรวะ
แพ็กแมนอะ
เออ
We are electric กูเบาเสียงมึงคนแรก
กูหนูจะแตก
คือพวกมึงสองคนตอนนี้กูเร่งกูลดเหลือ30อ่ะ
เออกูน่าจะเหลือสัก30พอ
ฝ่ายแจ็คตะโกนกูลงไป5เมื่อกี้ แทบจะมิ้วอยู่แล้วอ่ะ
อ้วนเสร็จแล้ว
แล้วอีกสองคนอ่ะไอ้กู๊ด
ไม่มาแล้วมันบอกพักก่อน
อ้าว
มันไปเล่นเกมมันไม่รู้เกมไอดอลอะไรสักอย่าง ก็ไม่มีใครแนะนำตัวให้มันฟังมันก็เรียกไม่ถูก ก็บอกให้แนะนำตัว
คุยกับพี่เขาแล้ว
ไม่พยายามคุยแต่คุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออแต่คนชื่อทีวันเนี่ยหนักเลยไม่รู้เลย ไอ้บาสยังพอคุย
ผมว่าคนที่พี่เอามาหนักกว่าพวกผมอีกนะ
แต่ไอ้
แม่งรั่วอยู่นะไอ้เหี้ยเอาดี
ไอ้บาสเหรอก็รั่วอยู่
รั่วทั้งคู่ไอ้เหี้ยกูนั่งกูคุยกับมันอยู่
แต่ไอ้ฟินเงียบชิบหายตาเมื่อกี้
กูยังไม่เริ่มวะ
รู้จัก
ไอ้ฟินไม่ไอ้ฟินมึงอะเงียบตาที่แล้วอะ ทำไมวะหญิงชิบหาย
มันไม่ได้เล่นพี่
อ๋อ
ไม่อยู่ดิลืมเปิดไมค์
อะไร
ไหนซอสอ่ะ
นี่ซอสอยู่ในถุงเธอน่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ก็ถุงในข้าวโพด
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างห้องลุกมาตบมัน
นี่นะ บัดดี้เดินเป็นบัดดี้ อ้าวทำไมเรามาซื้อของเลยอ๋อมันต่อนี่หว่า
มัน
รวยรวยรวย รวยรวยรวย
เอ้ยมันออกเข้าใหม่เลือดลีด้วยนี่หว่ากับเซฟเดิม
กดคิวดิเธอกดคิว
เดี๋ยวว่า
ลีก็เฮียแล้วไอ้แจ็คเลือดกูเหลือ1
ทำไมเลือดผมเหลือ100อ่ะตอนแรกผมเหลือ25
เลือดกู91
เฮ้ยกูก็ไม่รี
เจ๋งเจ๋ง
เล่นเป็นเด็กเลย
อ้าว
อุ้ย ที่รักเลื่อนรถ
เอาจริงเหรอเอ้า
ไม่ลด
เธอเลื่อนเหลือ25ดูเลือดข้างหลังหนูได้
ไม่ลดอ่ะ
มันไม่มี
เอ้ากระป๋องมันมีเลือดข้างหลัง
แต่เลือดกูเหลือ10โอ้ย
เลือดกูเหลือ10อย่าเข้ามา
ไม่ลดไม่ลดไม่ลด
ไม่ลดไม่ลด
หนูลดเดี๋ยว25เนี่ยเป็นเลือดด้วย
เนี่ยลองโดนอีกรอบมันดิลดไหมอ่ะ
โดนอีกรอบอะไร
เนี่ยลองโดนอีกรอบดูอ่ะ ลดไหม
สั่นเหลือ16ไอ้เหี้ยเออกูจะนอน
รถกูเหลือ25จาก
เนี่ย เนี่ยไอ้ฟินเนี่ยลดไม่ลด ไอ้ฟิน
ไม่ลด
ไอ้ฟินเนี่ยลดไม่ลดไอ้ฟินดู
ไม่เราต้องซื้อคิตตันด้วยเพราะพี่คิตตันใส่ให้มันเพิ่มมันเนี่ย
จำไว้ อย่าพูดเยอะไอ้หนู
อันเนี้ยไม่ลดอันเนี้ยไม่ลด
ไม่ลดดิเหลือแต่หัว
ไม่ลดเลื่อนไม่ลดเลื่อนไม่ลด แล้วเราไป
เฮ้ย
เราไปยัง
เอาว่ะ เพื่อนกูโดนคำสาปแห่งดาบไปแล้ว VI Electric
25จาก100เนี่ยอ้าวอ๋อ
มันรี
อ๋อมันรี
VI Electric
ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับพี่ไปละ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮียมันกดทีพิมพ์ได้ด้วยเฮีย
เฮ้ย แล้วกูพูดว่าอะไร
แจ็คทีที เอาสนุกกว่าเล่นอีกทีนี้
ไม่สนุก
สนุกละสนุกละคือสนุก
สนุกอะ
หุ่นนี้อะไรเนี่ย
หมูสามเวฟ
ใครมันอีวะ ผมขอโทษทุกคน
พูดเถอะ
ไอ้เหี้ย
ขอโทษทุกคน
ไป
พูดเถอะ
ไป แม่งพูดตามคำอ่านเด้อมากูได้ตุ๊กตาแล้ว เอาของไป
แล้วมาช่วย เอาอันนี้มาหนูเจอน้องตุ๊กตาอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
เอา
เอากูตายอ่ะกูจะตายอ่ะชีวิตเนี้ย
ไหนของอ่ะ เอารถถังฝั่งทนมาดิ ไม่ทำเหี้ยอะไรกันละ
เฮ้ยรถ
ไม่อีเด็กนี่มันกรีดฆ่าคน
อ้าว
ไอ้นั่นผีของจริง
เก็บ
มันเจ็บ
เก็บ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 มานอน เอามานอน เอามันนอนเอามันนอน อ้าวตายเลย เดี๋ยวนะ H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 .
ไอ้ที่เอาดีไม่ทำเพลงไม่ทำเพลงได้เลย
เออ ใครแม่งยิวยิวไอ้สัตว์
สนุกกว่าเล่นเกมแล้ววะเหี้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยใครนับกล้องมันเปิดไม่ได้ค่ะพี่
มาของ
เราไม่วางเลยใครเขาโยนไปละ
พี่คะมันปิดอีนี่ได้ไหมเนี่ย เนี่ย
โอ้ยมา
โอ้ยโอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
บล็อกประตู บล็อกประตู
เอาผีเล่นกูผีเล่นกู เปิดประตูผีแต่
เขาไปไงผีไม่หยุดผีมาอะไรผีได้ยินอ่ะ
ขอเดี๋ยวไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
ตายวะ
เอา
เอาศพไปเนี่ยเหี้ย
ไปเอาศพไปของเอาของมาเก็บไป
เหนื่อยจริงไอ้ฟินไอ้เหี้ยกูขอเลย
โอเคโอเคโอเค ตลกอ่ะมันพูดแบบฟิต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  เอ็ก
หัวใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้มีของนี่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่หนูหมุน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  หนูหมุน
ผี
หนูหมุนหนูหมุน
อ้าว แจ๊คเป็นที่อะไรเสียงแอร์ดังอะไรสัตว์
ไม่มันปิดเสียงได้เลยเว้ยพี่ถ้าเรารำคาญแชทอ่ะ
อะไร
ปิดไปละไอ้เหี้ยรำคาญชัด
เออติดตรงไหนวะ
แล้วเขาสนุกแบบเขาคนเดียวนะ
อ๋อ เออ ลงเลยกูโล่งหูเลยสัตว์
แล้วเราพิมพ์ไม่หยุด
ดังที่หมาย เดี๋ยวมา
เฮ้ยใช่มันเป็นนอกบ้านเฮียทุกคนไอ้เหี้ยเราตื่นเต้นกับเกมหน่อยก็ได้
เฮ้ยมันไปนอกบ้านเลยเหรอ
ตื่นเต้นกับ gameplay หน่อย
เฮีย
กินในมุมไม่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันก็ทำฉากดีนะเว้ย
คุณระวัง
เฮ้ยนี่ไงของนี่ ตัวนี้มีของ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรไม่รู้ พี่เอาไป อย่าเอาไป
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันโดนอะไรไม่รู้เว้ย มันมีมอนอ่ะ เราออกไปดูเราออกไปดู
ทำไมเราไม่เอารถมาวะกูถามจริง
อยู่ไหนว่าทางออกพี่ ไม่มีพี่ทางสะดวกเดิน
มา ที่ยังอยู่เลยที่ตอนที่มันพูดกันอะ
อยู่นี่อยู่นี่ทำไมเกิดอะไรขึ้น โอ้โหรวยรวยรวย
ยก
มา
ยก
เอามา turn เอามา turn เดี๋ยวกูรับ
ไหนวะพี่ผมมองไม่เห็น อยู่
ปล่อยฟินปล่อยปล่อยเออเก่งมาก
นกโปะมัมมัม
แบบ UFO อะไรเงี้ย
เธอเดินมานี่แป๊บนึงดิ แป๊บนึงแป๊บนึงยืนที่อย่าถูดิ
เย็น
เฮ้ยเธอ ตัวเหี้ยเนี่ย
ที่รักมันตายที่รัก
เฮ้ยเอาน้องไอเจ็บอะไรอ่ะ
มันเติมเลือดยังไงวะ
ก็เจ็บไงไม่รู้ว่าพี่ก็เวลาอยู่หลังคอเพื่อนอะเวลาตัวมุกเขาหลังคอเพื่อนเอากดค้างไว้ เฮ้ยตัวอะไร นั่นตัวอะไร
ไอ้เหี้ยอสุจักอสุจัก
เฮ้ยพี่
ไม่เห็นมีใครตายวะ
ล็อกซี
ผมตายนะทุกคน อาจจะเงียบนิดนึง
ได้ยินผมไหมทุกคน
เฮ้ยทำไมเสียงมึงเป็นอย่างนั้นอะไอ้ฟิน ไอ้ฟินมึงอู้ได้ด้วยอะ ไอ้ฟินเป็นไรอะ
ได้ยินผมไหมผมมา
เฮ้ย เดี๋ยว เกินไปละมึงจะเข้ามาหากูในนี้เนี่ยเกินไปละ
อย่าพึ่งนะเราเอาหัวเพื่อนไปใส่กับหัวเพื่อนอยู่ไหนบ้าง
เฮ้ยนี่ฟินจริงปะเนี่ยเมื่อกี้ฟินมันแปลงร่างเป็นปีศาจ
ใช่พี่ไม่ใช่ ผมซื้อ costume มาผมเติม
ตายกี่คนตายกี่คน
มีแจ็คไก่กูตาย
แล้วหัว
ตายสองพี่
แล้วหัวแจ็คอยู่ไหน
หัว
ตอนนี้ของห้ามตก วันนี้
เอาแล้วใครตายไปมั่ง
หัวแจ็คอะสีขาว
ใครตายไปมั่งอะ
ไอ้แจ็คอะสีขาวแต่ไอ้กูดอะหัวไอ้กูดอะหาย
อ่ะหา กูคิดว่าน่าจะชุบน่าจะได้นะ น่าจะฟื้นคู่นะ
หนูนึกว่ามันเอาไปปั๊มในนั้นน่ะ ปกติเราปั๊มในนั้นมันก็ฟื้นไม่ใช่หรอ เนี่ย เราเอาปั๊มกับของเนี่ยมันก็ฟื้นไม่ใช่หรอตอนนั้นน่ะ เย็ดเย็ด
เหมือนเราคุยกันภาษาเอเลี่ยนเลย ไซโค
อ้าวไม่ฟื้น
หนูว่าเราเอาหัวไป เอาหัวพี่แจ๊คใส่ในนี้ไว้ก็ได้นะ
ต้องไว้ในถังตั้งแต่วันนั้นเมื่อวานก็ฟื้นมา ไปทุกคน
ตอนที่มันปั๊มตอนนั้นหนูก็ฟื้นขึ้นมาเพราะว่าอยู่ในถัง